นั่งลงก่อนรอๆนั่งลง นั่งลงแจงนั่งลงด้วย นั่งลงก่อนนั่งลงแจบลงด้วยแจบลงครับอย่างนั้นแหละครับหลับเลย sleep ลง sleep ลง ไม่นอนลงไปหลับลงเลย หมุนงวงด้วยหมุนงวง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  หมุนงวงยกขายกขาเต้นไปยกขาเร็ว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 โอ้ยหนอตองก็ขอกินเหรอคะส่งเสียงดังถูกต้องนะครับควานที่แจ็คครับผม แจ้งบอกว่าพ่ออยู่ใกล้ๆบัว บดสูงก่อนสูง ยกขา ยกขาแล้วสูงสูงยกขา ยกขาก่อนแล้วยกสูง สูงสูงหน่อย โอ้ยใครก็ได้เอาไฟนี้ออกไปที ฮึบฮึบ ไฟออกไป ไฟไม่ออกไปเลยเดี๋ยวเอาไฟออกไปก่อนนะทุกคน อูอิกนะครับผม ขอบคุณดาว500ดวงจากพี่เล็กนะครับอเมริกาผมครับสวัสดีพี่แอดนะครับผม เก่งค่ะขอบคุณครับผมตกลงควานแจ็คได้เล่นสงกรานต์ไหมไม่ได้เล่นครับผม ไม่ได้เล่นเลย อูอิก ยกขาสูงๆก่อนยกสูง สูงก่อนสูงหมุนงวงหมุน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 ไปหมุนหมุนก่อนหมุนหมุนไปโชว์หน่อยสองเชือกนะโชว์หน่อยบดสูง สูง โอ้โอ้โอ้เอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนรอๆนั่งลง นั่งลงแจงนั่งลงด้วย นั่งลงก่อนนั่งลงแจบลงด้วยแจบลงครับอย่างนั้นแหละครับหลับเลย sleep ลง sleep ลง ไม่นอนลงไปหลับลงเลย หลับลงก่อนหลับลงหลับลง หลับลงก่อนโอ้ยเนาะอ้วนจังอ่ะนั่งลงอ่ะนอนลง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  นอนลงไปนอนลงไปอ่ะนอนลง อ่ะนอนนอนไปนอนไปนอนไปอ่ะหลับเลยหลับเลยลูกหลับเลย หลับเลยพี่อูพี่อูหลับเลย <laughs> หลับเลยไหมเอายังหันมานี่มา action ก่อนสูงสูง action ก่อนโอ้ action ก่อน โอ้ยทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ทางนู้นทางนี้ มายกขาสูง action สวยๆ สูงสูง อันนี้คิวอูนะครับผมเดี๋ยวคิวแจ้งก่อนแจ้งบนสูงใส่หัวก่อน ใส่หัวก่อนแล้ว ใส่หัวก่อน ใส่หัวก่อนจกใส่หัวก่อนจกใส่ยังไงใส่ก่อนจกใส่หัวยกขาเต้นไป เต้นไป หมุนงวงด้วยหมุนงวงหมุนงวง หมุนงวงหมุนงวงหมุนงวง หมุนงวงยกขายกขาเต้นไปยกขาเร็ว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  โอ้ยหนอโอ้ยให้พี่อูกินก่อนดีกว่า ขาต้องเลย ขาต้องเลย โอ้ตามเหรอ
ภาษาไม่ได้สิ
เดี๋ยวอีกเปรี้ยวนะ
โทรสาเลย
โอ้ตามเหรอ
ไม่ดูเหมือนเขาปาด่าเขาแล้วก็
โอ้
แต่เหลือที่ ไม่อยาก สตรีมเกมเสมอไม่
เอ้ยเนาะ ถึงแล้วหมดละ พอแล้ว
เก็บตังค์ไม่สนใจแต่สตรีมเกม เก็บตังค์เลย
<laughs>
แล้วมันก็คือ อยากอยู่ตรงนี้ไม่มีไม่ต้อง อยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยว มาเลยมา
พี่มีที่สูงไหมพี่ ว่าเอาไว้สูง
เอาล้างลงไป
ไม่สูงแล้วมันไม่เลยอีก โอ้ไม่มีคนตามทุกคน ไม่ใช่ ไอ้ที่มันเป็นที่สูง เบาๆหน่อย
มีเงินมีทองมีรถเก๋งคันใหญ่
เนี่ย
โอเคเสร็จภารกิจตอนเย็นแล้วนะครับผม